ครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับ Bally Ferio RS Channel นะครับ กันที่จุดชมวิวเขาแดงนะครับ อุทยานแห่งชาติเขา300ยอดนะฮะ ก็กลับมานะครับ เนื่องจากว่าอกหักจากเขาล้อหมวกนะฮะ วันนี้วันที่ 11 สิงหาคม 2568 นะครับ แล้วก็ไปกันมาเกือบหมดละ เหลือแต่จุดนี้นะฮะที่ ไม่ได้เข้าไปนะครับ ก็จะมีค่าบริการนะฮะ ก็ 40 กับค่ารถอีก 30 บาทนะครับ ก็จะเป็น 70 บาทฮะ นั่นก็จะ ครับก็เปิด 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3:30 นะครับ ตอนนี้ก็จะมีจุดชมวิวนะฮะที่ระยะทาง 480 เมตรนะครับ ไปกลับจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ เที่ยง 7 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูว่า จะใช้เวลาประมาณนั้นไหมนะครับ ก็ดูทางแล้วก็น่าจะเป็นก้อนหินนะครับ จากด้านทางด้านหน้า นะครับ ตรงนี้ก็มี โอ้โห ต้นไม้นะครับที่รัดกับหินไว้นะครับ เพื่อความอยู่รอดของตัวเขานะครับ ตอนนี้เราก็มีอุปกรณ์ต่างๆ อยู่นะฮะก็มีน้ำ1ขวดนะฮะมีถุงมือถุงแขนเอามาอยู่นะฮะมีแว่นมีหมวก ครับตอนนี้ก็ต่อกันนะฮะเมื่อกี้ GoPro มันไม่รู้เป็นไรมันดับไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นทางขึ้นนะฮะก็จะมีป้ายบอกอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ไม่น่าจะหลงนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราไปดู เป็นระยะระยะกันครับผม ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมา100 เมตรแล้วนะครับ ก็ยังเป็นทางหินไปเรื่อยๆนะฮะจุดสังเกตง่ายๆนะครับก็จะเป็น หินสีออกแดงๆนะครับหมายถึงว่ามีคนเดินเนาะเหยียบ พวกดินแดงอะไรเดินลงมานะครับ เราจะได้ไม่หลงกันด้วยนะฮะ ตรงระยะ340 เมตรนะฮะก็จะเริ่มมีเชือก นะครับเรามีหินข้างบนด้วยนะครับ คล้ายๆอินแขวนไหมฮะแต่ไม่ใช่พระธาตุนะครับ ไปครับผม320 เมตรครับก็เป็นทางเรียบ มานิดหน่อยตอนนี้ก็เริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับก็จะมีป้าย แจ้งจุดชมวิวอีกด้านหน้าอีกนะครับผม อันนี้เผื่อมีเหตุฉุกเฉินนะครับคุณสุนทรกับคุณสมภพนะครับก็มีทั้ง3คลื่นนะฮะ เผื่อใครที่มีอาการป่วย ฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ายอดด้านบนเป็นยอดของเราหรือเปล่า นะครับเราก็เลยมีทางขึ้นอยู่ตรงด้านหน้านะฮะแล้วก็มีป้าย งดสูบบุหรี่นะครับห้ามสูบบุหรี่ โอ้ แต่คนจะเติมเนี่ยยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปครับ ตรงนี้ก็มีป้ายครับ220 เมตรนะครับ เราก็ยังเป็นก้อนหินสูงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ก็ถามคนที่เดินสวนกันไปนะครับ ก็ถามว่าวิวสวยคุ้มค่าไหมที่เดินนะครับ เขาก็ตอบแล้วหัวเราะนะฮะว่าคุ้มนะครับ กับการเหนื่อยเนาะเมื่อกี้ก็ผ่านจุดที่เป็น170 เมตรนะฮะแล้วข้างหน้าก็จะมี ป้ายจุดชมวิวนะครับ viewpoint เรายังไปเรื่อยครับ วันนี้ดีหน่อยไม่มีแดดครับแต่ก็อ้าวเหมือนกันนะครับผม จุดตรงนี้ก็มีการทำเป็น ปูนที่เป็นตัวบันไดด้วยนะครับน่าจะ หินมันก้อนเล็กครับถ้าเหยียบแล้วมันจะมีการโคลงเคลงนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะทำให้มันแน่นครับเพื่อในการเดินจะได้ไม่ เขาเรียกอะไรอะขาพลิกนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มได้ยินเสียงท่านที่ไปถึงแล้วนะครับตอนนี้ก็มีลมค่อนข้างแรงเลยนะฮะก็มีป้าย70 เมตรเท่านั้นนะครับไปสู้ๆไปด้วยกันครับ ไปครับ50 เมตรสุดท้ายครับเขาแดงวิวพอยต์นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็ มี จะงอยยื่นให้ไปถ่ายรูปนะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวนะครับก็ต้อง safe นะครับ อันนี้คือทางขึ้น 50 เมตรสุดท้ายนะครับ ก็จะมีเสียงท่านที่อยู่ข้างบนด้วยนะครับ เราก็ได้ยินแล้วก็มีลมนะครับ ไม่เอื่อยครับค่อนข้างที่จะแรงนะครับทำให้เราหายเหนื่อยนะครับ เหงื่อก็จะได้แห้งด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นค่อนข้างที่จะค่อนข้างชันมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีป้ายบอกนะครับ 20 เมตรสุดท้ายครับ ข้างหน้าก็จะมีปีนป่ายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีป้าย ของทางอุทยานครับไปเราจะขึ้นไปกันครับ อีกนิดเดียวอึดใจเดียว นี่ก็ short take นิดนึงนะครับ ตอนขึ้นนะฮะ เราจะมีป้าย จุดชมวิวเขาแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีป้ายห้ามสูบบุหรี่ กับจุดนี่ครับที่เป็นไฮไลท์นะครับ เราเดินไปชมฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ นี่ครับนี่ จะเป็นวิวนะครับ แล้วก็จะมีทะเล ด้วยนะครับ กับด้านล่างนะครับที่เป็น คลองเขาแดงนะครับ จุดชมวิวนะครับที่เป็นล่องเรือด้วยนะครับ ไปดู เขาจุกกันนะครับ นี่เราก็จะขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงนะครับนี่ ก็ดูนะฮะ อย่า เป็นมุมสูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เห็นมีเรือด้วยนะครับ เพราะว่าเสียดายนะครับ เรามาช้าไปนิดนึง ถ้ามาเร็วเราจะได้เห็นเรือที่ตรง คลองด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปดูที่ป้ายนะครับ นี่ อันนี้ก็ป้ายว่างแล้วนะครับ จุดชมวิวเขาแดงนะครับ ตอนนี้เราก็ เข้ามาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาดีมัวแต่ถ่ายรูปนะฮะ ก็ตรงนี้จุดชมวิวเขาแดงนะครับ นี่เขาแดงวิวพอยต์นะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เราไปทางซ้ายจะมีทางขวา นะครับ ก็เหนื่อยๆนิดนึงครับ ก็เลยมีอาการ มีลมนะครับ ก็เลยเหมือนขาจะอาจจะไม่สั่นมากนะฮะ ดู เป็น จุดที่ ก็น่าถ่ายรูปนะครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะฮะ ก็ระวังด้วยทุกท่านนะครับ นี่เราก็จะเห็นวิว มีทะเล มีเขานะครับ นี่ เราก็จะเห็นตัวอุทยานไกลๆนะครับ ตรงนี้เราก็ เป็นวิวที่สวยงามครับ แล้วก็ มีลมเย็นนะฮะ เดี๋ยวเราอาจจะผมจะไปใกล้ๆให้อีกนิดนึงนะครับ ก็ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็จะมีจุด ตรงด้านหน้านะครับ มีเห็นน้องๆไปถ่ายรูปนะครับ พอดีเขาอยู่นานนะครับ ผมก็เลย เดินวนกลับมาถ่ายด้านนี้ก่อนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ไปนะครับ เพราะว่าตรงนั้นก็จะเป็นวัดแล้วก็มีคลองนะครับ ซึ่งก็ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ ก็จะไม่ได้สูงสุด ตรงจุดที่น้องๆเขาอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะแทรกภาพไว้แล้วกันเนาะ ให้ว่ามัน ถ่ายรูปอาร์ตหรือว่าถ่ายรูปให้มัน มีมุมอื่นๆบ้างนะครับ จะเป็นยังไง นี่ก็เป็นวิวตรงหน้านะครับ กับทะเล เนาะแล้วก็ไกลๆนู้นนะครับ ก็จะมีเรือเข้ามานะครับ ไปครับผม งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับ ก็เดี๋ยวก็เตรียมลงไปข้างล่างนะฮะตอนนี้ก็เวลา 12 นาที 49 นาทีนะครับ 12.49 นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ลืมนะครับมัวแต่ จะไปถ่ายรูปอย่างเดียวนะเลยไม่ได้จับเวลาดูนะครับ โดยรวมที่เจ้าหน้าที่แจ้งก็จะประมาณขึ้นลง1ชั่วโมงครับ ขาละ 480 เมตร นะครับ ก็จะประมาณ 980 เมตรไปกลับนะครับ ไปเดี๋ยวเรา ลงไปข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวจะไปสรุปรายละเอียดเพิ่มนิดเติมนิดหน่อยละกันครับผม ครับก็จบกันไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ลงมานะครับ อยู่โดยประมาณ 16-17 นาทีนะครับ ก็ มีความตื่นเต้นขาลงนิดนึงครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นหินนะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับ เรื่องของขาแพลง เรื่อง ก็ขอสรุปใหม่นะฮะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ 70 บาท เป็นคน 40 ค่ารถ 30 นะครับ แล้วก็จะใช้เวลาในการที่เดินขึ้นถึงด้านบนนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณไปกลับ 1 ชั่วโมงครับ กับระยะทางขาละ 480 เมตร หรือ 980 เมตร 960 เมตรสิครับ ตกเลขละ นะฮะ ก็มีความสูงอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังฮะ มีถุงมือ มี ร่มนะครับ เผื่อ ที่มีแดดนะครับ วันนี้มันไม่มีแดดจะอ้าวนะครับ แล้วก็มีน้ำกับรองเท้าผ้าใบ นะครับ เตรียมให้พร้อมแล้วก็ยาดมด้วย นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะเป็นตรงนั้นนะครับ ที่จะขึ้นไปถ่ายรูปก็จะมีประมาณ 3 จุด นะครับ ก็ขึ้นไปจะเจอป้ายก่อน แล้วก็จะมีทางซ้ายนะฮะ ก็จะเห็นตัว คลองเขาแดงใช่ไหมครับ ชื่อจำไม่ได้นะฮะ ก็จะเป็นตัวที่ล่องเรือนะฮะ แล้วก็ทางขวาก็จะเป็นทะเลนะครับ ส่วนทางด้านหลังที่ถ้าหันมาทางหน้ากล้องก็จะเป็นเขตอุทยานนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ ก็จะเข้าที่อุทยานนะครับ ใกล้ๆกันตรงนี้จะไม่มีห้องน้ำนะครับ ก็จะมีการชำระ ค่าธรรมเนียมนะฮะ ก็มีน้ำขายน้ำมะพร้าวขายนะครับ ใครก็อุดหนุนได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ Bally Ferio RS Channel ไปกันก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ เจอกันทริปหน้าครับ